สวัสดีครับ วันนี้ก็ช่องของเรานะครับ จะมาแกะกล่องรถ TAMIYA มือสองญี่ปุ่นนะครับ อ่า เป็น Rayhawk-Gamma นะครับ ตัวลูกปืนแบริ่ง รหัสนะครับก็จะเป็น หนึ่งทับสามสอง item เก้าสี่เก้าสองสามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ Made in Japan นะครับ เป็นตัวแบริ่งมาเลย ของข้างในกล่องก็ดูก็ครบนะครับผม แต่ว่าชิ้นส่วนก็จะหลุดแผงนะครับ ตัวกันก้ามปูหลังเนี่ย ผมได้มาจากกลุ่มนะครับ ซื้อขายใน Facebook นะครับ ตัวละประมาณร้อยนะครับ กันชนหน้าก็ประมาณร้อยบาทนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็ลอง search ดูครับใน Facebook ซื้อขาย TAMIYA หรือจะเป็นกลุ่ม TAMIYA Thailand อะไรประมาณนี้ครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ตัวนี้ก็ประกอบก้ามปูหลังนะครับ เป็นแบบสปริงนะครับ กันชนหน้าผมก็ซื้อแบบสปริงมานะครับ เป็นมือสอง ไขควงก็อะไรยี่สิบบาทครับ ชุดละยี่สิบบาท บ้านๆครับผมตอนนี้ผมก็จะมาประกอบล้อนะครับ กันชนหน้าได้ประกอบเสร็จแล้ว ตัดภาพมาเลยเร็วๆนะครับ ประกอบก็นานเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่ม ทุ่มกว่าๆแล้วครับ แสงก็จะน้อยลงนะครับ ประกอบเฟืองนะครับ ผมก็หยอดจระบีที่แกนล้อนะครับ เพื่อให้มันลื่นนะครับผม หยอดจระบีดูกันเพลินๆนะครับ ย้อนวัยครับผม ตอนนั้นผมอยู่ป ห้า นะครับ ก็เก็บเงินซื้อรถนะครับ แต่ไม่ใช่ TAMIYA เป็นตาเพชรนะครับ ออดี้ คันละร้อยยี่สิบ เป็นบูเคนจีครับ ตอนนี้ก็อยากย้อนวัยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็มอเตอร์ที่ให้มาเป็น Hyper Mini เนี่ย Hyper Mini นะครับผม เป็น Hyper Mini แต่ว่าตอนที่ผมใช้ตอนนี้จะเป็น Hyper Dash สามนะครับ Hyper Mini ผมก็เปิดเกิดไม่ทันเหมือนกันไม่รู้จักครับ รู้จักแต่ดำแดงนะครับ เป็น Hyper Dash หนึ่งนะครับ ดำแดง ตอนนี้มันเป็นเทาแดงแล้วครับ Hyper Dash แล้วก็ประกอบสะพานไฟนะครับก็สนุกดีเหมือนกันครับ ได้ประกอบของเล่น คิดถึงตอนเด็กๆนะครับ อันนี้ก็ใส่ผิดนะครับ เดี๋ยวประกอบใหม่แป๊บหนึ่ง มาลองดูครับ เสียงดังมากครับ อันนี้เรามาประกอบแบริ่งกันนะครับ เห็นในกลุ่มว่าหายากนะครับตัวนี้ จะเป็นตัวแถมนะครับ จะมีอยู่ประมาณสี่รุ่นนะครับ ออกมาสี่รุ่นผมจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรบ้างนะครับ ลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับ นี่ครับกันชนหน้าแบบสปริง จากการหาข้อมูลมาคือการวิ่งในทางซิกแซกเนี่ย เขาจะวิ่งได้ตรงมากกว่ากันชนแบบแข็งนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาคงใช้แบบ เป็นไฟเบอร์เป็นคาร์บอนอะไรประมาณนี้ครับ มาตัดแต่งในรุ่น J ครับนะครับ ในการทำกันชนสปริง ก็ลำบากนิดหน่อยครับ ไม่มีน็อตตัวเมียช่วยจับนะครับ อันนี้ก็เป็นตอนเริ่มประกอบนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ สวยงามครับผม